สวัสดีจ้าพี่น้องมากินข้าวแลงกับอีหลาอีกแล้วเด้อจ้ามันนี่อีหลานำเสนอเมนู
ค่ะ
ต้มปลาค่อใหญ่ พี่น้องใส่ไข่มดแดงไข่มดแดงอีหลาหลายอีหลาเลยใส่เต็มที่เลยพี่น้องพี่ไข่มดแดงล้วนๆเลย กับตำแจวจ้ำน้ำพี่น้องอีหลาต้มบ่ใส่พริก
มีน้ำซุปพี่น้อง
กับน้ำซุปน้ำน้ำต้มปลานี่แหละพี่น้องมามากินกันเลยจ้าแซ่บๆน้ำกันได้อจ้าข้าวแรงอีหลาก็ต้มปลาค่อใหญ่
ล้นถ้วย น้ำซุปต้มปลา อ่า อันจานเดียวคือเก่าแต่ได้ถ้วย
อืม น้อยถ้วย
กินแจ่วก่อนนะพี่น้อง
อืมปลาค่อใหญ่
อืม
แก้วอะไร
แจ่วน้ำน้ำจิ้มธรรมดานี่แหละ
จิ้มมะนาว
อืม พอทำรสเด็ดจำแจ่วพี่น้อง
อืมเป็นน้ำห่อนพี่น้องมาแซ่บๆกันพี่น้อง
แจ่วกะปิ อืมกับไข่มดแดงพี่น้องเถอะโอ้ย
นี่ดีจนฉันจะไข่จน
หลายแย่ ไข่มดแดงล้วนๆน่ะ ต้มปลาบ่เห็นฮอดตัวปลาพี่น้องเลย
ค่อยหมดออกก่อนพี่น้อง
โอ้
เนื้ออยู่ข้างหลังตายบ่เห็น อืมเนื้อมันลูกเอาจานมาใส่อยู่
ใส่ไงก็ได้ คุยค่ะ คุยมดแดงพี่น้อง
แซ่บมากแซ่บมาก
หนูระวังกลางด้วยนะ
ไม่กลางหรอกเขาใหญ่
นี่แหละขออนุญาตใช้มือด้วยพี่น้อง
อืม
กินแบบบ้านๆเราใช้มือเลย อืมปลาค่อใหญ่อีหลาได้มาแต่แต่นาคนใหญ่หน้าขางกันเพิ่นตึกเพิ่นเลยเอาให้อีหลามาต้มปลามันหลาย
อืม
สดน้ำมาลูกอืมใช่ปะ
เป็นปลาคนใหญ่แซ่บ
นี่จิ้มน้ำจิ้ม คุย คุยพี่น้องคุย คุยกับอีหลา
อืมต้องมีส้มเลยเออไข่เน้นๆไข่หมดแดง
ไข่มดแดงบ่แม่นไข่ปลาเด้อเพิ่น
ต้มแต่ไข่หมดแดงพี่น้อง อืม
ช่วงช่วงนี้อีหลายังบ่ทันได้ไปหาแหย่ไข่มดแดงให้พี่น้องเบิ่งอยู่
ไม่กินก่อน
ช่วงนี้กินให้พี่น้องเบิ่งก่อนเด้อจ้าเพราะว่าอากาศมันร้อนแรงอีหลาสู้บ่ได้ย้านอีหลาย้านเป็นลมร้อนอีหลีบ่แม่นสิสี่สิบองศาพู้นล่ะบ่มาเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาพี่น้องมากินข้าวกับอีหลาข้าวแลงกับต้มปลาค่อใหญ่เด้อจ้า
จัดๆเหมือนกันครับ
กินสุกูสุกคนนั่นล่ะจ้ะมากินน้ำอีหลาต้มปลาค่อใหญ่
อืม
จ้ำจิ้มแจ่วจ้ำ
แจ่วใส่น้ำก็ได้
อืม
อืม
แซ่บแฮงพี่น้องเอ้ยหมกแมงไหม้กับหัว เจ้า Channel แซ่บแฮงบ่ครับ
แซ่บครับ
แซ่บค่ะ อืม
สดลูกสด
สดลูกสดพอบ่วางช้อนลูก
อืม ของแซ่บช่วงนี้ไม่ค่อยได้กินปลาคอใหญ่ช่วงนั้นแต่เบ็ดได้กินดูอยู่พี่น้องนี่ก็จนโดนกินเทื่อนึง
น้ำแห้งเบิดล่ะอืมเอามากินน้ำหรอบ่ซี่มากินน้ำอีหลา
แซ่บๆพี่น้อง อืมเปื่อยคักกันเลย
หัวหลุด <laughs> ต้มปลาจนหัวหลุดออกแล้วพี่น้องนี่ล่ะต้มหลง
เดี๋ยวเอาของแท้มาก่อนพี่น้องนี่
สายใหญ่
จะใหญ่ก็เด้อพี่น้อง ขออนุญาตกินใส่ก็เด้อได้จะกินบ่
บ่เขาบ่มักใส่
นี่แต่ปลาคอใหญ่นี่แหละของแซ่บพี่น้อง
ขอบีมันออกแล้วแหละเอาออกจากบีมัน
อู้ใส่มันหมกไงจัดไปแล้วพี่น้องต้นนี้ละเลย
อืมก้อนเขาด้วยนะ
น้ำจิ้มราดจังหน่อย
อืมทำบางไงเข้าปากได้บ่ล่ะ
ใส่ขึ้นใหญ่ครับแต่พี่น้อง
ใส่ก็คนใหญ่เนาะ
อืม
ลูกชายแนมนำเลย ยำเลย เข้ากันเข้ากันตำแจ่วจ้ำเนี่ย
อืมแซ่บสดคำไหนก็แซ่บคำนั้นพี่น้อง
ใช้มือก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง กินแบบบ้านๆเท่านี้อะอิ่มแล้วลูกชายแม่เป้งบ่ค่อยหลายพ่อบ่จะหยิบแม่เป้งใจนำบ่
อืมเสา ใช่
น้ำใจเนี่ย
อืมครับครับแซ่บบ่เบิดดอกพี่น้องยังหลายแฮงอิ่มชิอิ่มก่อนดอก
ชดใจน้ำก็อิ่มแล้วพี่น้อง
เอาคอตัวละเป็นโลมั้ง
โลกลัว
อืม
ยังบอดบูบะบูบะเองแล้วเพิ่นดักลงไปเบิดเนาะบ่ยังบ่โต
อืมสุดยอดครับกินเนื้อมันพี่น้อง
กินได้เครื่องเดียวหนึ่งมันตัวใหญ่
อืมเนื้อนุ่มมากนะเนื้อหวานปลาสดๆอืมน้ำมันร้อน
น้ำสดถ้วยหนึ่ง <laughs> สดจนเบิดแต่ไข่มดแดงเขาไปใส่เบิด
แซ่บเป็นน้ำกับตอนค่ะพี่น้อง ตัวใหญ่ดีพี่น้องยังยังยังก็เก่าอยู่อ่าแซ่บแซ่บ
อิ่มแล้วพี่น้อง
มาเบิด
บะเบิดเดี๋ยวบักหลายมันพุ่น
ตัวใหญ่แห้งพี่น้อง
กินได้เครื่องหนึ่งมันตัวใหญ่คลิปกินข้าวแลงกับต้มปลาค่อใหญ่ฝากไว้ส่ำนี้ละพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามอีหลาเด้อจ้า ขอบคุณหลาย ๆ ที่ติดตามอีหลาเด้อค่ะ เบิ่งให้อีหลานำแน่เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
บ๊ายบาย。